สุดยอดมนุษย์ถ้ำที่แข็งแกร่งที่สุด ตอนที่ สามสิบ ถึงตอนที่ สามสิบสอง เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้มีแอปดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะหามังงะที่ไหนอ่านนะครับ เราก็ขอแนะนำเลยครับแอป iManga นะครับโดยแอปนี้สามารถโหลดได้ฟรีทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับเพียงแค่เราค้นหาใน App Store หรือ Play Store นะครับแค่นี้เราก็จะสามารถโหลดและมาติดตั้งและเปิดใช้งานได้ฟรีเลยนะครับโดยภายในแอปนี้ครับมีการ์ตูนแนวสไตล์ที่ผู้ชายชอบไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนแนวแฟนตาซีแอคชั่นหรือว่าสยองขวัญมีหมดทุกแบบเลยครับทุกการ์ตูนเป็นภาพสีทั้งหมดนะครับและในตอนนี้นะครับผมได้ติดเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่า Life from the Ruin นะครับเป็นการ์ตูนแฟนตาซีเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับพระเอกที่จะเป็นคนที่กากนะครับไม่มีพลังเลย แต่แล้วเขาก็กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นมานะครับแล้วเขาก็ไปต่อสู้กับพวกสัตว์ปีศาจทั้งหลายแหล่นะครับเพื่อเพิ่มเลเวลตัวเอง เรียกได้ว่าเรื่องนี้ถูกใจน้องๆหลายคนแน่นอนครับส่วนการ์ตูนสำหรับน้องๆผู้หญิงนะครับก็มีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนแนวความรักย้อนยุคดราม่ามีหมดเลยนะครับโดยเฉพาะการ์ตูนแนว วาย เนี่ยหลายๆคนน่าจะชอบเลยครับสำหรับน้องๆผู้หญิง แล้วภายในแอปนะครับเราสามารถรับเพชรฟรีเพื่อเปิดอ่านได้ทุกวันนะครับโดยไปที่ศูนย์กิจกรรมนะครับมันมีล็อกอินรับเพชรและทำภารกิจรับเพชรฟรีได้นะครับเรียกได้ว่าแอปนี้นะครับนอกจากจะอ่านการ์ตูนฟรีนะครับเขายังอัปเดตตอนใหม่กันทุกวันเลยนะครับและในตอนนี้นะครับภายในแอปเขามีกิจกรรมแจกโทรศัพท์มือถือ vivo วาย สิบสอง เองนะครับและเงินสด หนึ่งพัน บาทฟรีกติกาง่ายๆนะครับเพียงแค่โหลดแอปนี้นะครับแล้วก็ให้ดาวแอปนี้ไว้นะครับจากนั้นแคปรูปที่ให้ ห้า ดาวไปคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ใน Facebook นะครับแล้วก็แชร์โพสต์ Facebook ของกิจกรรมนี้นะครับไปยังไทม์ไลน์ของตัวเองชวนเพื่อนๆมากดไลค์ยิ่งคอมเมนต์เยอะยิ่งไลค์เยอะยิ่งมีสิทธิ์ได้นะครับรางวัลจะเป็น vivo วาย สิบสอง s หนึ่งคนนะครับแล้วก็เงินสด ห้าร้อย บาท หนึ่งคน เงินสด สองร้อย บาท หนึ่งคน แล้วก็เงินสด หนึ่งร้อย บาท สาม คนนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาโหลดกันเยอะๆนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description กับปักหมุดตรงคอมเมนต์ไว้ให้นะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับ พวกเผ่าหยานนั้นมันจะต้องยอมสยบต่อหน้าท่านหลี่แน่นอนครับ ใช่แล้วท่านหลี่เนี่ยแข็งแกร่งมาก ท่านสามารถจัดการพวกทีมนักล่ากว่าครึ่งด้วยตัวคนเดียวได้ ฮ่าฮ่าตราบใดที่ท่านหลี่อยู่กับพวกเรา เจ้าพวกนั้นก็ไม่สามารถมาทวงคืนภูเขาทางตอนเหนือได้แน่ พวกเจ้าอย่าได้ประมาทละตอนนี้พวกเราอยู่ใจกลางหุบเขาแล้ว ครับ monster ที่อยู่ใจกลางหุบเขานี้นั้น แข็งแกร่งกว่า monster รอบนอกเสียอีกนะ นั่นมันพวกเผ่าเหยานี่นา ได้ถ้าหากพวกเจ้าอยากจะตายกันนักแล้วก็ข้าจะฝังศพพวกเจ้าเอง ในวันนี้ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นพลังที่แท้จริงของวิศวกรเอง แย่แล้วพวกเราโดนซุ่มโจมตีพวกเราจะทำยังไงกันดีครับไม่ต้องตกใจกันมันจะต้องเป็นฝีมือของพวกเผ่าหยานแน่ถ้าหากพวกมันใช้เล่ห์เหลี่ยมขนาดนี้แล้วก็แสดงว่าพวกมันคงมีจำนวนไม่เยอะพวกเราน่าจะพอรับมือไหวอยู่ในตอนนี้พวกเราแยกย้ายกันไปจับไอ้พวกนั้นเถอะเดี๋ยวก่อนสิช่วยข้าก่อนสิ ดูเหมือนว่ากับดักนี้จะยังดีไม่พอแฮะข้าคงจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพของมันแล้วล่ะ เก็บได้สามช่วยข้าด้วยได้โปรดดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะพวกเราจะต้องเช็คให้ดีก่อนทุกก้าวนะก่อนที่พวกเราเดินไม่งั้นพวกเราจะ กับดักอันนี้ช้าไปหน่อยนะแต่ก็สามารถทำได้อย่าง perfect เลยล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เจ้าหลี่คนเดียวสินะเจ้านั่นเอาเสาโทเทมของพวกเราไปซะด้วยเห็นทีถ้าเป็นเช่นนี้ข้าคงจะต้องดูแลเจ้าอย่างดีเลยล่ะเอาล่ะมาลองหลุมกับดักระดับพระเจ้ากันหน่อยเลยดีกว่า ไปซะใครกันน่ะที่มันทำเรื่องทั้งหมดนี้ นี่เจ้าคิดว่าจะสามารถใช้กับดักพวกนี้จัดการข้าได้งั้นเหรอฝันไปเถอะ น้ำผึ้งงั้นเหรอใครกันที่มันทำเรื่องพวกนี้เจ้าออกมาเดี๋ยวนี้นะสวัสดีเจ้าไม่คิดว่าน้ำผึ้งมันหวานเหมือนกับความรักมั่งงั้นเหรอเจ้าเองสินะนี่เจ้าตกใจอะไรกันภูเขาทางตอนเหนือนั้นเป็นของเผ่าหยานนี่เจ้าไม่รู้หรอกเหรอว่าห้ามผู้ใดบุกรุกเข้ามาในเขตของเผ่าเราอาณาเขตนี้นั้นเจ้าใช้กลอุบายเล่ห์เหลี่ยมในการหลอกพวกเราเจ้าจะต้องคืนมันมาให้กับพวกเรา แล้วทำไมข้าจะต้องคืนพื้นที่ที่ข้าได้รับมาโดยความชอบธรรมด้วยล่ะหยานจิ้นข้าจะไม่พูดที่มากความหรอกนะแต่ตัวข้านั้นแข็งแกร่งมากข้าจะใช้ความแข็งแกร่งตัดสินทุกอย่างในวันนี้ในวันนี้นั้นเจ้าจะรู้ว่าใครกันแน่คือเจ้าของพื้นที่แห่งนี้ที่แท้จริง รู้ไหมว่าน้ำผึ้งนั้นสามารถช่วยให้คงความเยาว์และแก้อาการท้องผูกได้ดีอีกด้วยนะและสำหรับสุภาพสตรีนั้นสามารถใช้ในการบำรุงเส้นผมได้อีกด้วยนี่เจ้ากำลังพากย์อะไรกันที่ข้าหมายถึงอะนะหากเจ้าไม่ชอบมันแต่ก็มีคนบางคนอาจจะชอบมันก็ได้ตัวอย่างเช่นเจ้านั่นยังไงล่ะ หมีกรงเล็บ เอาล่ะไหนลองโชว์ความแข็งแกร่งของเจ้าให้ข้าดูหน่อยสิ ไอ้พวกเด็กเหลือขอเผ่าเหยาพวกนั้นมันกล้าดียังไงมาแย่งอาหารของพวกเราไปพวกเราไปที่อื่นกันก่อนเถอะหากยังเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็พวกเราไม่รอดในฤดูหนาวนี้แน่ไอ้พวกบ้าเผ่าเหยาเอ้ย นั่นมันเสียงคำรามหมีกรงเล็บเหล็กนี่นาเยี่ยมไปเลยดีนะที่พวกเรายังไม่มีสัมภาระมากนะพวกเรายังคงตามมันได้ทันอยู่ไม่สิตรงนั้นตรงนั้นที่จิ้นมักจะไปนี่นาเร็วเข้าทุกคนตามเข้ามาไปช่วยจิ้นเร็วเข้าโอ้โหสุดยอดเลยแฮะหมัดเจ้าเนี่ยแรงมากถึงตายได้เลยนะเนี่ยลุยกันไปเลยเป็นการต่อยที่สุดยอดมาก โถ่ย พลังโทเทมรูปแบบหินยักษ์ โอ้โหยังกับฮีโร่ในเกม แอล โอ แอล เลยแฮะแต่ดูยังไงก็ยังห่างชั้นกันอยู่นะโทเทมของเผ่าเหยาคือธาตุดินนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาสามารถควบคุมดินและหินได้สินะ โทเทมนี้มีความสามารถที่ทรงพลังมาก เอาล่ะพอได้แล้วการแสดงจบลงแค่นี้แหละอย่าขยับล่ะจากนี้ไปจะเป็นการลงโทษพวกเจ้าหลุมยักษ์ระดับพระเจ้าจัดการไปได้สองจิ้นเจ้าปลอดภัยใช่ไหมท่านลุงหลง ช้าก่อนอย่าเพิ่งเดินไปทางนั้นดูนั่นหมีกรงเล็บนอนอยู่ตรงนั้นรวมถึงลี่จากเผ่าเหยาด้วยนี่มันอะไรกันทำไมคนจากเผ่าเหยาถึงร่วงลงไปอย่างนั้นล่ะ อย่าเพิ่งขยับนะเดี๋ยวข้าจะท่านลุงหลงท่านก็อย่าเพิ่งข้าข้าข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่ข้าอยู่ที่ไหนกัน รับนี่ไปซะ นี่มัน เจ้ารู้สึกพอใจกับที่พักสุดวิเศษที่ข้าเตรียมเอาไว้ให้ไหมหยานจิ้นไอ้เจ้าบ้าเจ้าลงมาสู้กับข้าเดี๋ยวนี้เลยนะข้าคงไม่กล้าขนาดนั้นหรอกแต่เจ้าสามารถสู้ในที่แห่งนี้ได้ตามที่เจ้าต้องการเลยนะนี่เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าข้าจะไม่สามารถออกจากหลุมนี้ได้นะนี่เจ้าดูถูกพลังของผู้กล้าประจำเผ่ากันเลย โหเจ้านี่แข็งแรงไม่เบาเลยนะหยานจิ้นเจ้ารอข้าแป๊บนะข้าจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละเจ้าเคยบอกไว้ว่าเจ้ามาถึงจุดนี้ได้เพราะความแข็งแกร่งงั้นสินะต่อหน้าข้าคนนี้ไม่ว่าเจ้าจะเล่นลูกไม้อะไรมันย่อมเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์อย่างนั้นเหรอนี่เจ้ากล้าดียังไงถึงมาทำกับข้าแบบนี้พวกกล้าประจำเผ่าแล้วมันยังไงล่ะหยานจิ้นข้าต้องการที่จะท้าประลองกับเจ้าเฮ้ยท้าประลองอะไรอย่างนั้นเหรอฟังข้าให้ดีนะภูเขาทางตอนเหนือน่ะมันเป็นที่ของพวกเราหากเจ้ายังกล้าที่จะเสนอหน้ามาแถวนี้อีกแล้วก็ข้าจะจัดการเจ้าซะมันไม่ยุติธรรมเลยการที่เจ้าได้รับพื้นที่แห่งนี้นั้นเป็นเพราะว่าเจ้าหลอกลวงพวกเราข้าไม่เพียงแค่หลอกลวงพวกเจ้าแต่ข้ายังขโมยของพวกเจ้ามาด้วยนะไม่ใช่ว่าเป็นเพราะพวกเจ้าเองอย่างนั้นหรอที่พร่ำบอกกับพวกข้าว่าความแข็งแกร่งนั้นคือที่สุดในวันนี้ข้าจะสอนเจ้าเองว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ที่แท้จริง จินนี่มันเกิดอะไรขึ้นไว้เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ท่านฟังทีหลังในตอนนี้เรามาจัดการคนของเผ่าเหยากันก่อนเผ่าเหยากันเลยได้ไงล่ะครับนั่นมันเหยาลี่นี่ทำไมเขาถึงมีสภาพแบบนั้นล่ะทีมนักล่าของเผ่าเหยาทั้งหมดนั่นนี่เจ้าทำเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรกันท่านอย่าเพิ่งถามเรื่องนั้นเลยตอนนี้เรามายื่นข้อเสนอให้เหยาลี่กันก่อนเลยดีกว่าเฮ้เจ้าคือลี่ใช่ไหมหรือว่าเจ้ามีชื่ออย่างอื่นอีกล่ะขอโทษนะที่ทำให้รอนานท่านลุงหลงช่วยแสดงความแข็งแกร่งให้เขาได้ดูทีได้เจ้าคือหลงสินะจงสำแดงพลังแห่งโทเทมธาตุไฟ เจ้าเห็นนี่ไหม หากยังคิดที่จะดื้อรั้นอีกแล้วก็ข้าจะจับเจ้าย่างซะ นี่เจ้ากล้าขู่ข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใครเฮ้ยพอได้แล้วแหละข้ารู้ว่าเจ้าคือนักรบและเจ้านั้นไม่กลัวที่จะตาย แต่ข้าเนี่ยได้ยินเรื่องพวกนี้มาเป็นล้านรอบแล้วนะ ถ้าหากข้าบอกว่าเผ่าหยางทั้งหมดที่อยู่ที่นี่จะไม่มีใครมีชีวิตรอดกลับไปเหรอ นี่เจ้ากล้าดียังไง ถ้าเป็นเช่นนั้นล่ะก็ ก็ได้พวกเรายอมแพ้ ฮะ เจ้าพูดอะไรพูดให้มันดังๆหน่อยสิ พวกเราจะยอมถอยออกจากภูเขาทางตอนเหนือ เพราะฉะนั้นปล่อยคนของข้าซะ มันไม่เห็นจะยุติธรรมเลย เจ้าขโมยอาหารพวกเราอีกทั้งยังทำให้พวกเราได้รับบาดเจ็บอีก แต่นี่ยังกล้าบอกให้ข้าปล่อยคนของเจ้าไปอีกอย่างนั้นเหรอ ถ้าเช่นนั้นข้าจะชดใช้พวกเจ้าคืนสองเท่าจากของที่พวกเราขโมยมา จินเขาตกลงแล้วพวกเราปล่อยเขาไปเถอะ เรายังเชื่อใจเขาไม่ได้ หากเขากลับคำพูดในตอนที่เราปล่อยเขาไป เขาอาจจะโจมตีพวกเราโดยทันทีก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเขาถ้าเช่นนั้นข้ายินดีที่จะทำสัญญากับท่านบรรพบุรุษฮะสัญญาบรรพบุรุษ แล้วไอ้สัญญาบรรพบุรุษนี่มันคืออะไรกันล่ะ